มาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรม และพระอริยสงฆ์ ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ เพื่อนสหธรรมิก ขอเจริญพรต่อญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาประชุมกันในสถานที่นี้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวาระหนึ่ง ที่พวกเราชาววัดป่า ได้มาพร้อมใจกันรำลึกถึงคุณูปการของบูรพาจารย์ ซึ่งมีองค์หลวงปู่มั่นเป็นประธาน แล้วก็ครูบาอาจารย์อีกหลายๆ ท่านที่เป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่าง เป็นแบบฉบับ ที่ให้พวกเราได้ระลึกถึง ถ้าไม่มีองค์ท่านมาปรากฏ ให้เราได้พบได้เห็น หรือแม้แต่ไม่ได้เห็น อาจจะได้ยินได้ฟังมาในภายหลัง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราได้เกิดมีรู้สึก
ที่ศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐาน ณ ที่สมควรแล้วจึงบังคม ชูลีบาทพระศาสดา ขอพรอันประเสริฐ วรเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมปราชญ์ สู่ธรรมาสน์อันรู้จี โป รดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แก่ปวงชนบรรดานี้ สมสุขเกษมศรี สมดังเจตนาเทอญ